และความกลัวไม่ทันจะหาย ความควายก็เข้ามาแทรกอีกก็คือเรื่อง อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ใช่ผู้ชาย เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ แต่สิ่งที่มันเหมือนกับผีซ้ำด้ามพลอย และความกลัวไม่ทันจะหาย ความควายก็เข้ามาแทรกอีกก็คือเรื่อง อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ใช่ผู้ชาย เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ นี่ไม่ได้ออกจากปากพี่น้องประชาชนคนธรรมดานะ บางคนก็บอกว่าคุณอัจฉริยะ เป็นแค่คนธรรมดา ไม่นับคุณอัจฉริยะก็ได้แต่ออกจากปาก ระดับอดีต รอง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชั้นยศ พลตำรวจเอก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานมายืนยันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้แสบ ก็อดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่ผู้ชายมันก็มีอยู่สองคน มาจากพรรคเพื่อไทย คุณอัจฉริยะ ก็ยังเปิดเผยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ย ได้โทรมาหาคุณอัจฉริยะ นี่เขาบอกกลางรายการนะครับ แล้วคุณอัจฉริยะก็บอกว่า ตนไม่รู้หรอกว่าท่านนายกอดีตนายกจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่คนสนิทของท่าน สองคนเป็นผัวกับเมียเนี่ย ทำหน้าที่เคลียร์คดี เก็บสวยกับเขาด้วย และ ออกตั๋ว ในนามของท่านอดีตนายก เพื่อให้พวกเว็บพนันออนไลน์พวกสแกมเมอร์เนี่ยถือตั๋วนี้ ไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบ เพื่อเปิดกิจการ ทำสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์และเว็บพนันออนไลน์หลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทย ถึงแม้ว่าคุณอัจฉริยะจะยืนยันว่าท่านอดีตนายกโทรมาหาแล้วบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่คุณอัจฉริยะก็บอกว่า เลขาส่วนตัวของท่านอดีตนายกเนี่ย เกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยืนยันได้ ดังนั้นมันก็ตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ตอนแรกก็ใบ้ว่า เลขาของอดีตนายกเป็นผู้หญิงชื่อ เป็นสัตว์ นะครับเป็นสัตว์ สัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละ แล้วอีกคนหนึ่งชื่อเป็นอากาศเป็นผู้ชาย นานเข้า ทนความลบเล้าไม่ไหวก็เปิดชื่อว่าผู้หญิงชื่อว่ากระต่าย ผู้ชายชื่อว่าฝน ซึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องไปเชิญผู้หญิงที่ชื่อกระต่าย ผู้ชายที่ชื่อว่าฝนเนี่ยมาสอบสวนเพื่อที่จะ หาความเชื่อมโยงกับ อดีตนายกรัฐมนตรี ถ้าไม่ทำก็จะถือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะเขาเปิดเผยโจ่งแจ้งขนาดนี้ แล้วก็มีคนยืนยันว่าต้องไปเคลียร์คดี ต้องเอาเงินไปส่งสวย ต้องไปขอตั๋วเพื่อจะทำสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์และ เว็บพนันออนไลน์ กับสองคนนี้แหละ และสองคนนี้ก็อ้าง ว่า ทำงานให้กับท่านอดีตนายก ส่วนหลายคนก็มองว่ามันเป็นตัวละครหลอกหรือเปล่า กระต่ายนางสาวกระต่ายหรือนางกระต่ายกับนายฝนนี่มันเป็นตัวละครหลอกหรือเปล่า ผมก็สอบถามไปที่คนที่เขาอยู่แวดวงระดับสูง ของ พรรคการเมืองที่เคยเป็นแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทย ทุกคนก็ตกอกตกใจกัน ไม่คิดไม่ฝัน ว่าหวยมันจะออกสองคนนี้ เอาละครับ ขณะนี้ก็ยังถือว่าทั้งสองคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เนื่องจากว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้เรียกตัวมาสอบสวนและยังไม่ดำเนินการแจ้ง ดำเนินคดีว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ข้ามชาติสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์อาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แต่ตอนนี้จองกฐินไว้แล้ว นางสาวกระต่าย กับนายฝน อาการนี้ก็ทำให้พรรคเพื่อไทย อยู่ไม่ติดแล้วครับตอนนี้ ถึงแม้จะพยายามที่จะไม่พูดเรื่องนี้ พยายามที่จะหาเรื่องอื่นมากลบเกลื่อน แต่พี่น้องประชาชนก็ตั้งข้อสงสัยว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่มันไม่ใช่ผู้ชายนี่ เป็นผู้หญิงมันมีอยู่แค่สองคน มันจะเป็นใครอีกล่ะ และทำไมสองคนนี้ไม่ออกมาชี้แจงไม่ออกมาปฏิเสธไม่ออกมาแถลง ให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเชื่อมั่นพี่น้องประชาชนต้องการจะดูดวงตา ต้องการจะดูสีหน้าท่าทาง ไม่ใช่เงียบหายไปอย่างนี้ นี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศต่อกรณีสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติครบวงจร ตอนนี้ยังเงียบอยู่ มิดซีรี มิดจัด จากอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่ผู้ชายทั้งสองคน ผมก็อยากขอเรียกร้องให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่ผู้ชายทั้งสองท่านนะครับ ผมยังไม่เชื่อ ว่าท่านไปเกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์ อาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร ยังไม่เชื่อ เพราะตอนนี้มันมาอยู่แค่นางสาวกระต่าย กับนายฝน นางสาวกระต่ายกับนายฝนยังไม่ได้ซักทอด ต่อว่า อดีตนายกรัฐมนตรี คนไหนท่านใด ที่เป็นผู้บงการช่วยเหลือกลุ่มอาชญากรรมสแกมเมอร์ข้ามชาติทั้งหลาย ยังไม่ได้บอก ดังนั้นเราก็ถือว่าเรายังไม่เชื่อเพราะเขายังไม่ได้บอก เราก็รอให้ อดีตนายกรัฐมนตรีนี่มาแถลง แต่ เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอีกรอบ หนักนะครับเที่ยวนี้ ความวัว ยังไม่หายเลย ความควายตัวใหญ่ด้วย ระดับบิ๊ก ควายตัวใหญ่ก็แทรกเข้ามาอีก นั่นคือคำ ให้สัมภาษณ์ กับพิธีกร ที่ พลโทบุญสินพาดกลาง อดีตแม่ทัพภาคที่สอง ได้พูด ที่จังหวัดอุบลราชธานี ปฐม อโศกอะไรนะ ราชธานีอโศกนะครับที่อุบลราชธานี ราชธานี อโศกนะครับ ท่านบอกว่าต้องรบกันไปได้แค่หกชั่วโมง มีคนสั่งให้ท่านเลิกรบ แค่นั้นแหละครับ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ของแผ่นดินเพราะคนที่สั่งอย่างนี้เนี่ย เข้าข่ายกบฏ โทษประหารชีวิต เพราะขัดขวางการปกป้องดินแดนของทหารไทย ขัดขวางการทำหน้าที่ ในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติของกองทัพไทย พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า พฤติกรรมกบฏ คำถามต่อมาก็คือใครเป็นคนสั่ง หลายคนก็พุ่งเป้า ว่าคำสั่งนี้ ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชา ของกองทัพบก หรือกองทัพไทยน่ะผู้บังคับบัญชามันก็อยู่ที่ กระทรวงกลาโหม ทุกคนก็เพ่งเล็งไป ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ พอทุกคนเพ่งเล็งไปยังท่าน วันนั้นท่านเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็ยืนยันเด็ดขาดว่าท่านไม่เคยคุยกับแม่ทัพ ภาคที่สองก็คือพลโทบุญสิน ไม่เคยห้าม ไม่เคยสั่งให้หยุด มีแต่บอกให้ทำเต็มที่และพยายามบอกให้แม่ทัพ ภาคที่สองนั้นยึดปราสาทตาควายคืนมาให้ได้ก่อนที่แม่ทัพภาคสองจะเกษียณอายุราชการ นี่ท่านยืนยันอย่างนี้ แล้วก็มีท่านอาจารย์วันวิชิต จากมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้เป็นคณะทำงานของ พล เอกณัฐพลนาคพาณิชย์มายืนยันด้วยแล้วก็เอาคำพูดที่เคยถามพลเอกณัฐพล ในเรื่องนี้เนี่ย มายืนยัน จากการฟังคำชี้แจงอย่างหนักแน่น และคำกล่าวของอาจารย์วันวิชิต ทุกคนก็แน่ใจว่าไม่ใช่ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์แน่ ที่เป็นคนสั่ง ให้ แม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินพาดกลาง ซึ่งทำหน้าที่บัญชาการรบในขณะนั้น หยุดยิงตั้งแต่หกชั่วโมงแรกของการปะทะในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เมื่อกลับไปดู ผู้รับผิดชอบ ในวันนั้น ก็คือวันที่มีการปะทะกันเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เปิดฉากรบกันอย่างเต็มรูปแบบเวลา แปดนาฬิกา วันนั้นนางแพทองธารชินวัตร ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้ ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี นางแพทองธารชินวัตร ทำหน้าที่ได้แค่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แล้วใครทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนางแพทองธาร คนที่ทำหน้าที่เป็น ผู้ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม แล้วก็สไลด์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านทั้งหลายครับ ในวันนั้น ไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นี่พูดอย่างเป็นธรรมนะครับ เพราะในวันที่สาม กรกฎาคม ในวันที่คณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ นายภูมิธรรมเวชยชัย ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เว้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไว้ ส่วนพลเอกณัฐพลยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในวันนั้นไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ นายภูมิธรรมเวชยชัย ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบเรื่องงานด้านความมั่นคงทั้งหมดกำกับดูแล สภาความมั่นคงแห่งชาติกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกระทรวงกลาโหม และตัวเองก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ทำหน้าที่รักษา ราชการแทนนายกรัฐมนตรี เมื่อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธอย่างแข็งขันขึงขังเลยว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนพูด ไม่ได้เป็นคนสั่ง ให้แม่ทัพภาคสองหยุดยิงตั้งแต่หกชั่วโมงแรกของวันที่ยี่สิบสี่ แล้วใครสั่ง ทุกคนก็พุ่งเป้าไป แม้พิธีกร คุณอัญชลีไพลีลักษณ์หรือพี่ปองเนี่ยจะเอ่ยชื่อ แต่ก็ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆจากคนที่ถูกเอ่ยชื่อในขณะนั้นก็คือผู้ปฏิบัติหน้าที่ นายกรัฐมนตรีและเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงยังเงียบอยู่ ยิ่งเงียบจึงทำให้ทุกคนนี่เข้าใจว่าอ้าวเมื่อไม่ใช่พลเอกณัฐพงษ์มันก็เหลือคนเดียวก็คนทำหน้าที่ เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นและก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและก็กำกับดูแล บังคับบัญชากระทรวงกลาโหม เพราะเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ดังนั้นจึงอยากจะให้ ท่านออกมายืนยันว่าท่านไม่ได้สั่ง จะได้รู้ว่า พลโทบุญสินภาคการนี่พูดไม่จริงเอาเรื่องเท็จออกมาพูดกับพี่น้องประชาชนว่ามีคนสั่ง ให้แม่ทัพภาคที่สองนี่หยุดยิงตั้งแต่หกชั่วโมงแรก นั่นคือเปิดฉากยิงกันแปดโมงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่ก่อนบ่ายสองของวันที่ยี่สิบสี่บอกให้หยุดยิงแล้ว แต่พลโทบุญสินแม่ทัพภาคสองไม่ทำตาม ที่ได้รับคำสั่งมาให้หยุดยิงเดินหน้ารบ ทวงพื้นที่ ที่ทหารเขมรฮุนเซนยึดไว้กลับคืนมาให้หมด ยิ่ง บุคคลที่พี่น้องประชาชนสงสัย ยังเงียบอยู่ ความเงียบ ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจได้ว่าที่ไม่กล้าออกมาพูด ไม่กล้าออกมาปฏิเสธ เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านออกมาปฏิเสธ ขึงขังจริงจังและท้าสาบานเลย วันนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คำถามก็คือแล้วอีกคนหนึ่งล่ะ คนที่รับผิดชอบ มีอำนาจเหนือกว่า ในทางกฎหมายในระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มีอำนาจเหนือกว่า พล เอกณัฐพลนาคพาณิชย์ทำไมยังเงียบอยู่